สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ วิธีการสร้างวงจรได สำหรับเอาไปแก้หม้อ ตลาดรุ่น สี่ศูนย์เก้าเก้า สี่หนึ่งเก้าเก้า ที่ขับชนิดเป็น ที่ขับใช้ทรานซิสเตอร์ขับเป็น สองเก้าห้า สองเก้า ห้า ห้า หรือจะเรียกง่ายๆก็คือ ทรานซิสเตอร์ชนิด P ก็คือหลักการก็จะง่ายๆ อันดับแรกเลยก็จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ สัญลักษณ์ของทรานซิสเตอร์ เดี๋ยว ผมจะเขียนให้ดู ตัวนี้ขา B ตัวนี้ขา C ตัวนี้ ขา E เนี่ยสัญลักษณ์ของทรานซิสเตอร์ก็จะเป็นอย่างนี้ ไอ้ตัวนี้จะเป็นทรานซิสเตอร์ชนิด PNP หรือเป็นชนิดไฟลบนั่นเอง ทำไมถึงค่อยบอกว่าเป็นชนิดไฟลบ ก็คือชนิดนี้ PNP ขา C มันจะกินไฟลบ ขา E จะกินไฟบวก อันนี้ก็คือขา C นี่คือขา B นี่คือขา E อันนี้ชุดที่สองเนี่ย ชุดขับเนี่ย ก็จะเป็น PNP เช่นกัน ไอ้ตัวนี้จะทำไปขับพวกหม้อไฟแบ็ก ก็คืออย่างเช่นเดิมทีเราใช้หม้อเบอร์ หม้อตลาดพวกที่ ใช้ทรานซิสเตอร์ขับเป็นชนิด สองเก้าห้า หรือเป็นชนิด PNP เนี่ย เราก็จะทำวงจรประมาณนี้ ไอ้ตัว R ตัวนี้ ใช้ สองเค โอห์ม ใช้ สองเค โอห์ม แต่ถ้าเราอยากจะให้แรงกว่านี้ เราก็เปลี่ยนมาใช้เป็น หนึ่งจุดห้า เค ก็ได้นั่น อันนี้ไอ้ตัว R ตัวขา B เนี่ย เดิมทีจะใช้ สิบ เค แต่ถ้าใครอยากจะให้ความถี่มันลงต่ำกว่านี้ ก็เลื่อนขึ้นไปเป็น สิบห้า สิบแปด เค ยี่สิบ เค ก็แล้วแต่ แต่ ส่วนตัวผมคือผมใช้ สิบ เค ผมว่าโอเคแล้ว คราวนี้ตัวนี้ก็คือ วี อาร์ วี อาร์ จะใช้ปรับ ไอ้จุดรับไฟลบเนี่ย ขา B เนี่ย ไอ้ขา C เนี่ย มาหาขา B ก็คือเราป้อนไฟไฟลบเข้าขา C แล้วเราใช้ วี อาร์ ปรับมาหาขา B วี อาร์ ตัวนี้ผมจะใช้แค่ สิบ เค ก็คือสัญลักษณ์ก็จะเป็น ลักษณะของ R R ปรับค่าได้นั่นก็คือตัวนี้ก็คือ วี อาร์ นั่นแหละ คราวนี้ไอ้ตัวนี้ตัว C m e l a เนี่ยใช้เป็น สอง เอ เดี๋ยวพอดีปากกาผมมันไม่ค่อยติด ขอใช้ดินสอ ใช้เป็นเบอร์ สอง เอ หนึ่งศูนย์สี่ เจ เขียนเป็นหนึ่งศูนย์สี่ ก็คือทรานซิสเตอร์ชุดแรกเนี่ยจะเป็นทรานซิสเตอร์ชุดสร้างความถี่ พอสร้างความถี่เสร็จปั๊บ มันก็จะใช้ R สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์ม ส่งขึ้นมาหาขา B ของทรานซิสเตอร์ชุดที่สอง ทรานซิสเตอร์ชุดที่สองก็จะขับขับออกมาจากขา C เข้าหาขา B ของ สองเก้าห้าห้า คือหม้อตลาดส่วนมากมันจะเป็นสามเฟส เราก็เอาเนี่ย ขา B A ขา C ตัวเนี้ย ชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามหรือว่าเนี่ยหนึ่ง สอง สามเนี่ยเราจะเอาจุดไหนก็ได้ไปขับ ไปเข้าขา B ของสองเก้าห้าห้า คราวนี้ไอ้ตัวหม้อแปลงของสองเก้าห้าห้ามันก็จะ เข้าอยู่เหมือนเดิมเพียงแค่ว่าไอ้ขดทิกเราตัดขดทิกมันออกก็คือเราไม่ใช้ขดทิกมัน เพราะว่าขดทิกไอ้ขดสร้างความถี่มันอะเราไม่ใช้ เราใช้เป็นวงจรไดขับเป็น ไฟกระพริบหรือ บางคนก็จะเรียก square wave บางคนก็จะเรียกวงจร stable ก็คือขึ้นอยู่ที่ ความเข้าใจของแต่ละคนสรุปแล้วก็ มันเป็นวงจรสร้างความถี่นี่แหละ ก็จะประมาณนี้ ก็ไม่ยากก็ลองพานไปทำใช้กันดู ไอ้ตัวนี้ เดี๋ยว ทรานซิสเตอร์ชุด ตัวนี้ชุดแรกเนี่ย ผมจะใช้เป็นเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์ เพราะว่าถ้าเป็นหนึ่งสามเก้า หนึ่งสามเก้ามันจะเป็นชนิด เอ็น พี เอ็น หนึ่งสี่ศูนย์เป็นชนิด พี เอ็น พี คราวนี้ ตัวนี้ ตัวที่สอง ผมจะใช้เป็น ที ไอ พี สี่สอง ที ไอ พี สี่สอง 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 ซี พวกนี้มันจะเป็นชนิด พี เอ็น พี ก็คือวงจรนี้ พี เอ็น พี จะไปขับ พี เอ็น พี เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นอีกวงจรหนึ่งก็จะเป็น พี เอ็น พี ขับ เอ็น พี เอ็น มันขึ้นอยู่ที่การเดินลายวงจรของเรา นั่นแหละก็ลองพานอ่ะลองพานแคปไปใช้ดูกัน เราก็จะใช้ทรานซิสเตอร์ สร้างวงจรเนี่ย ที เอ พี สี่สอง ซี สามตัว แล้วก็ ดี บี หนึ่งศูนย์สี่ เอ หนึ่ง เดี๋ยวผมดูก่อนผม มันเป็นขึ้นต้นเลยเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ดู รหัสมันก่อน ไอตัวนี้รหัสมันเป็น B D หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ รหัสมัน ก็คือเราใช้สองตัวก็เป็นตัวสร้างความถี่ชุดแรก แล้วก็ยิงขึ้นมาหาเป็นตัว ได ออกมาก็จะเป็นทรานซิสเตอร์ชุดกำลังเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะ มาประกอบให้ดูแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีหม้อไอตัว flyback หม้อตลาด เดี๋ยวมีหม้อตลาดเดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูก็คือไอ้ตัวเนี้ย เราใช้วงจรไดตัวนี้ไปขับ เราตัดขด trig ออกพอเราตัดขด trig ออก ไอชุดไฟออกไอชุดไดโอดชุดคาปาของเดิมเราก็ปล่อยไว้งั้นแหละ เพราะว่าไอตัวนี้มันจะ ต้องใช้ไดโอดช่วย นั่น มันจะไม่เหมือนอีกวงจรหนึ่ง อีกวงจรหนึ่งมันไม่จำเป็นต้องใช้ไดโอดช่วย อันนี้ไอตัวเนี้ยกรณีของเดิมมันมีอยู่สามเฟส เราจะเลื่อนเหลืออยู่แค่สองเฟสก็ได้ ก็คือขึ้นอยู่ที่เราว่าเราต้องการใช้แบบไหน แต่คิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆก็พากันลองไปทำดูกัน สำหรับท่านที่ ใช้หม้อตลาดเบอร์ ที่ใช้ทรานซิสเตอร์ขับเบอร์สองเก้าห้าห้า เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะมาเขียนให้ไอตัวชุดสามศูนย์ห้าห้าให้ นั่นแหละ หลักการก็ไม่ยาก ง่ายๆก็คือถ้าเราเข้าใจหลัก ไอตัวนี้เป็นไฟลบตัวนี้เป็นไฟบวก ไฟบวกก็จะเข้าขา E ขา E ของทรานซิสเตอร์ทุกตัวเนี่ยก็จะป้อนไฟบวกเข้าไป ไอตัวนี้เอาง่ายๆว่า ทรานซิสเตอร์สามตัวเนี่ย เราเอาขา B มันแนบกัน ขา E มันแนบกันขา C มันแยกออกออกมาเป็นสามชุด แล้วก็มาต่อเขานี่แค่นี้เองไม่มีอะไรยากมากมายนั่นแหละ หลักการง่ายๆ อันนี้ไอ้ตัวนี้มันสามารถแก้ออกไปขับเป็น MOSFET ขับ ไอ จี บี ที ได้ ไอตัวนี้ก็ ถ้าจะเอาไปขับเป็น ไอ จี บี ที ก็จะเป็น ก็จะแก้นิดหน่อย หรือว่าตัวนี้ก็ไปขับเป็นชนิด P channel ได้ แต่ถ้าเป็นชนิด N ก็ต้องเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ชุดนี้ เปลี่ยนชุดนี้ออก แล้วก็กลับไฟตัวนี้ ถ้าเอาง่ายๆว่าถ้าทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็น เอ็น พี เอ็น ไฟตัวนี้จะกลายเป็นไฟลบ ไฟตัวนี้จะกลายเป็นไฟบวก ถ้า เอ็น พี เอ็น ก็จะเป็น เอ็น พี เอ็น ทั้งหมดเลย นั่นแหละ ประมาณนี้แหละ ก็พาลองไป อ่ะ แคปพานไปทำดูกัน อ่ะยังไงแล้วก็สวัสดีทุกขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชม สวัสดีครับ